วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมในรถยนต์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ไปดูกัน ปกติแล้วนะครับ เวลาอยากทิ้งขยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่เปลือกทอฟฟี่นะครับ บิลค่าทางด่วนคุณเอาไว้ตรงไหนกัน บางคนทิ้งลงพื้นนะครับ บางคนเอาไปซุกไว้ตามซอกต่างๆนะครับทำให้เกิดสิ่งไม่พึงประสงค์นะครับ วันนี้นะครับ Gizmo เรามีถังขยะสำหรับใช้ในรถยนต์นะครับ ซึ่งถังขยะนี้ครับจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถทิ้งขยะเล็กๆได้นะครับเช่นทิชชู่เปลือกทอฟฟี่นะครับ หรือบิลค่าทางด่วนนะครับ สามารถทิ้งลงนี้ได้นะครับ และขนาดจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถใส่ลงช่องวางแก้วได้เลยนะครับ โดยนะครับใช้เสร็จแล้วนะครับ สามารถแกะออกมานะครับทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะครับ โดยถังขยะตัวนี้นะครับ มากันถึงสองสีนะครับ ทั้งสีขาวและสีดำเลยครับคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมครับ ไม่มีที่เก็บแว่นกันแดด หรือเวลาจะหาบัตรอะไรที่จะต้องใช้นะครับ ก็วุ่นวายต้องหาในกระเป๋านะครับ วันนี้นะครับ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปด้วยที่เก็บแว่นนะครับ โดยนะครับ ที่เก็บแว่นตัวนี้นะครับ จะมาเป็นลักษณะของตัวหนีบนะครับ หนีบกับที่บังแดดนะครับ โดยจะเก็บได้ทั้งแว่นกันแดดนะครับสำหรับคนที่จำเป็นต้องใส่แว่นกันแดดในขณะขับรถนะครับ และบัตรต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ปัญหาความวุ่นวายเหล่านั้นจะหมดไปครับเวลาคุณไปช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของกินของใช้มาเยอะๆนะครับ เวลาขึ้นรถแล้วเอาของไว้ตรงไหนกัน บางคนเอาวางไว้ที่พื้นนะครับ ไปเกี่ยวไว้ทำที่ต่างๆนะครับ วันนี้ Gizmo เรามีที่ห้อยสิ่งของในรถมาแนะนำกันนะครับ ไอ้ที่ห้อยตัวนี้นะครับ จะห้อยบริเวณหลังเบาะนะครับ และที่สำคัญนะครับ หนึ่งแพ็คมากันถึงสองชิ้นนะครับ และยังรับน้ำหนักได้ถึงหกกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับกระจกเสริมมองข้างรถยนต์นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ค่อยมั่นใจในการขับขี่นะครับ หรือถ้าเป็นคนที่ชำนาญแล้วนะครับ ก็จะช่วยเสริมความปลอดภัยให้คุณยิ่งขึ้นนะครับ โดยกระจกมองข้างนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์นะครับ ในการขับขี่นะครับ นอกจากนี้นะครับ กระจกนะครับก็ยังหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ปรับวิสัยทัศน์ได้ตามต้องการเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับอุปกรณ์เสริมในรถทั้งสี่ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นถังขยะนะครับ ที่เก็บแว่นนะครับ ที่แขวนของในรถยนต์นะครับและกระจกเสริมมองข้างนะครับ ถ้าสินค้าตัวไหนนะครับตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับและช่องทางออนไลน์ของเรานะครับทั้งทาง ไลน์ และทางเพจ Facebook นะครับ search คำว่า Gizmo Gadget นะครับแล้วเรายังมีสินค้าอื่นๆให้ท่านรับชมอีกมากมายนะครับผ่านช่องทาง gizmo online dot com นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับเพื่อได้ได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับกับ Gizmo Gadget ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และราคาก็ยังสบายกระเป๋านะครับสวัสดีครับ